กันชนหน้าเหล็กนะคะ เป็นของ HAMER นะคะ แบบนี้นะคะยกมา 3 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นชุดยกของ Pro Fender นั่นเองนะคะโช้ค Monotube นะคะ 2.0 นะคะ Pro Fender อย่างที่แจ้งไปก็จะเป็นลายยอดฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยกมานั่นเอง มากับตัวยาง Fuel นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ roller shutter นะคะ ใช้งานได้แบบดีเยี่ยมนะคะ เวลาขนท้ายเหล็กนะคะของ HAMER แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คือสวย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออฟกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็เราอยู่ที่เดิมนะคะฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็น BBL Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่งอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ แต่งกันชนหน้าเหล็ก HAMER เลยนะคะ แล้วก็ยกมาอีกด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปเจาะทีละจุดเลยนะคะ มาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะกันชนหน้าเหล็กนะคะ เป็นของ HAMER นะคะ แบบนี้เลยนะมาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้า2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ สีแดงแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของ HAMER นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีไฟ double light นะคะ ที่มาพร้อมรุ่นของเขาแบบนี้เลยนะคะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับกันชนหน้า HAMER นะคะมาเริ่มกันจากในส่วนของตัวกระจังหน้ากันบ้างนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็น Ford FORD ที่เป็นตัวอักษรดำทั้งหมดดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถทำสีได้แล้วแต่ว่าเราจะเอาสีอะไรแต่อันนี้ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้ทำดำทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีไฟมาให้ 3 จุดแบบนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเข้ากับให้คุณลูกค้านั่นเองนะคะ เลือกได้นะคะว่าจะเป็นแสงสีส้มหรือว่าแสงสีขาวนวลนั่นเองนะคะมาด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็ใส่ตัวครอบไฟนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นครอบไฟสีดำด้านนะคะ เข้าเซตกันเลยนะคะ สวยๆเท่ๆนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับไฟนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะ อย่าลืมนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นโลโก้รูปหมานะคะทำเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ทำสีได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ว่าชอบสีไหนนะคะ อยากได้สีไหนบอกได้เลยนะคะ ขยับมาในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของเรานี่เลยนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวหมุดนะคะ ที่เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ช่วงล่างโอ้โหว้าวมากๆคันนี้นะคะ บอกแล้วนะคะว่ายกมาด้วยนะคะ ยกมา 3 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นชุดยกของ Pro Fender นั่นเองนะคะ โช้คก็เป็น 2.0 นะคะ Monotube Pro Fender เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูในส่วนของอุปกรณ์ชุดยกกันบ้างนะคะ ตัวโช้คนะคะ เป็นโช้ค Monotube นะคะ 2.0 นะคะ Pro Fender อย่างที่แจ้งไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีปีกนกเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ Pro Fender เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของแม็กยางกันบ้างนะคะแม็กของเรานะคะก็จะเป็นแม็กโอ้โหลายดำแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นลายยอดฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยกมานั่นเองนะคะก็จะเป็นแม็กไวเปอร์แบบนี้เลยนะคะสวยๆเท่ๆเป็นสีดำนะคะ มากับตัวยาง Fuel นั่นเองนะคะแบบนี้เลยนะคะ Fuel แท้ๆเป็นยาง mud terrain นั่นเองนะคะแล้วก็ซีรีส์ยางของเขานะคะ33 คูณ 12.5 นะคะ R20 ก็คือแม็กตรงนี้ขอบ 20 นั่นเองนะคะให้ดูดอกยางของ Fuel นิดนึงนะคะเขาก็จะเป็นดอกใหญ่ๆเพราะว่าเป็น ยาง mud นะคะก็เหมาะกับการลุยโคลนสายออฟโรดทั้งหลายนะคะคือปีนเขาลุยป่าได้หมดเลยนะคะสำหรับยางตัวนี้เนาะ ค่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นั่นเองนะคะในส่วนของตัวด้านบนนะคะราวหลังคาเราก็ติดไม่ได้ติดตั้งนะคะเพราะว่า Wildtrak เขาจะมีราวหลังคามาให้แบบนี้แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะมือเบ้ารองมือเปิดนะคะอันนี้ออฟก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเข้าไปนะคะเพราะว่าเราป้องกันรอยขีดข่วนเวลาที่เราจะเปิดประตูรถได้นะคะคันนี้ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ชอบนั่นเองนะคะคือแล้วแต่สไตล์ของใครของมันเลยนะคะก็จะเป็นสไตล์เรียบหรูแบบนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะใส่ตัวครอบฝาถังน้ำมันเข้าไปให้ด้วยนะคะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เข้าเซตกับตัวซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านแบบนี้สวยงามมากๆเลยอะด้านล่างนะคะก็จะเป็นแม็กแล้วก็ยางซีรีส์เดียวกับด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะขอบ 20 ยาง Fuel แท้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ที่มาพร้อมรุ่นนะคะ 4x4 แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะแล้วก็ Wildtrak นะคะเขาก็จะมี sport bar มาให้แบบนี้อยู่แล้วนั่นเองนะคะเป็น sport bar ที่ติดมากับตัวรถ เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะก็จะมีแถบสติกเกอร์สีส้มนะคะสวยๆเลยแล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่มี roller shutter ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ roller shutter นะคะใช้งานได้แบบดีเยี่ยมนะคะเวลาขนของนะคะจะ ไม่ต้องโดนน้ำฝนนะคะหรือว่าอะไรที่มันแบบตากแดดไม่ได้ก็คือเอาใส่ไว้ในนี้นะคะสามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะแล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังของเรานะคะแต่งเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Hamer แบบนี้เลยนะคะโอ้โหคือสวยมากนะคะความพิเศษของ Hamer รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับห่วงแดงนะคะแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งแล้วก็ยังมีไฟนะคะที่เป็น LED มาให้แบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะช่างก็เดินสายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะกันชนท้ายแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นครอบกระบะท้ายแบบนี้เลยนะคะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่เลยนะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะพื้นของเขาตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวอักษรนะคะ Ford FORD ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ทำเป็นเว้นโลโก้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นตัว Wildtrak เขาจะมีกล้องมาให้ในตัวแบบนี้นะคะเราก็เลยทำเป็นเว้นโลโก้เพื่อที่จะให้กล้องตัวนี้มันออกมาทำงานหน้าที่ของมันได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ปกตินั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเป็นทั้งชิ้นแบบนี้คือมันจะปิดโลโก้ไปแล้วก็จะเสียดายฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะลืมนิดนึงนะคะในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะก็ใส่ตัวครอบนะคะให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ป้องกัน รอยที่จะมากระทบในส่วนของตัวไฟได้แล้วก็ยังสวยงามอีกด้วยนั่นเองนะคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ ใครที่เน้นฟังก์ชันออปชัน 4x4 นะคะ ต้องเน้นเป็น Wildtrak 4x4 เลยนะคะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ ฟังก์ชันใช้งานแบบจัดเต็มจัดหนักเลยนะคะสำหรับ Wildtrak เนาะก็ถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการออกรถนะคะ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจนะคะฝากเพจนิดนึงนะคะเพจเป็นชื่อเดียวกันเลยนะคะ Ford Aoffy นั่นเองนะคะ หรือว่าโทรตรงที่เบอร์ 0635632692 นะคะ 0635632692 สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะลากันไปด้วยรูปรถสวยๆคันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปในการรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ